สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล จันติบุตร จะมานำเสนอ Network Spatial เรื่องโลกของสัตว์ครับ ขั้นแรกเข้าไปใน Google และ search คำว่า Network Spatial จากนั้นล็อกอินด้วยอีเมลของเรานะครับ
ข้างล่างล่างที่ข้างล่างเลย ยืนยันตัวตนครับ จากนั้น
จากนั้นเข้าห้อง ของเราคือห้องโลกของสัตว์นะครับ
มานัดหมายสมาชิกครับไปห้องไปตรงไหนดีรวมตรงไหนดี มาตรงไหนก่อน
เอาเป็นตรง รูปภาพก่อนก็ได้ครับ
ตรงรูปภาพนะครับตรงรูปภาพไปตรงรูปภาพก่อน พาไปดูตรงรูปภาพก่อนเอาใครไปย่างไฟอยู่นั่น มาดูเป็นเพื่อนหน่อยรูปภาพมีอะไรกันบ้าง
นะครับก็จะมี ควายยีราฟ นาก ฮิปโป ลิง สิงโต แพนด้า เสือ ช้าง แล้วก็ตัวเงินตัวทองครับ
กลมๆนั่นคืออะไรครับกลมๆเนี่ย
อันนี้เป็นห้องของเพื่อนครับห้องของเพื่อนๆ
ห้องเพื่อน มีอะไรบ้างบรรยายไป
อันนี้เป็น ข้อมูล
ไฟล์ PDF นะ
ครับผม อันนี้จะเป็นภาพสามมิติ มีเสือดำ2ตัว แล้วก็
ดำทำตัว
ช้างกับ
ตัวดำตัวที่ถูกยิงไหมน่ะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ใช่
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่โอเคมีช้างด้วย
แล้วก็มีช้าง มีอูฐ แล้วก็ กวางนะครับ
กวาง
อันนี้เป็นวิดีโอครับ
วิดีโอลองเล่นโชว์หน่อย
ชื่อสัตว์น่ารู้ ชื่อสัตว์น่ารู้ มด ฮิปโป
โอ้สอนเด็กเล็กพอดีเลยนะ
กระต่าย
โอเคโอเค
ครับทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับผม
มีอะไรอีก หมดยัง
หมดแล้วครับ
เอาหมดแล้วส่งต่อผู้โชคดีคนถัดไปเลยใครจะ present คนถัดไป
คนถัดไป
คนถัดไปได้แก
เป็น
่
อะไรล่ะงู สุนัข คนต่อไป สัตว์ทะเล
สัตว์ทะเลนะครับ
ที่ชอบนะครับ
สัตว์ทะเลที่ชอบคลิกค้างไว้ก่อน คลิกอย่าเพิ่งคลิกไปโอเคคิว present คนถัดไปนะครับ สัตว์ทะเลที่ชอบสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ